สวัสดีครับทุกคน
หวัดดีหวัดดี เราจะเปิดด้วยหน้าแบบนี้ก่อนนะ
วันนี้ผมก็มาถ่ายช็อตเด็ดของคุณก้าวกันนะครับผม แต่ว่า
วันนี้ยังไม่เอา
เขาอาจจะไม่ช็อตเด็ดนะ
วันนี้ไม่เอาเถอะวันนี้ลองเล่นเกมสามัคคีไหม
เกมอะไรครับ โอ้ไม่เอาครับ
สามัคคีเกมเนี่ย
เกม น้ำแข็งครับ เกมเอาเกมน้ำแข็ง
เกมน้ำแข็งไม่ชอบเกมวาดรูปเอาไหมล่ะ เกมกระโดดไม่ได้
ไม่ เอาเกมหาปากกาไหมครับ
เออได้นะเกมหาปากกาเราเค
เฮ้ย เกมหาปากกาเราจะ
ยหาไปแล้วแป๊บเราเคยหาไปแล้ว
เฮ้ยผมอยากเล่นเกมน้ำแข็งอะ
ได้เกมน้ำแข็งเออไม่เอามันยากมาก ไม่ชอบ
ฉันอยากเล่นนะเพื่อน
เล่นเกมหาปากกาเถอะดีแล้ว เราเนี่ยก็แบบว่าเราก็เป็นหน้า นั่นหน้าสีฟ้าฟ้านั่นแหละเออ
บางทีแล้วมันก็กากนะครับ
บางทีแล้วมันก็กากซะด้วยสิ
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเล
มันก็ว้าวุ่นเลย
ย
โอ้โห เหมือนเครื่องตะกล้องจะค้างแปลกๆ
ขอโทษกับความอภัยที่มันค้างแปลกๆนะครับผมเพราะว่า โทรศัพท์รุ่นนี้ Oppo นะครับ
แล้วโทรศัพท์คุณก้าวก็จะ ไอโฟนนะครับ
อะไรก็ไม่รู้ครับขอโทษที่เครื่องแหลกด้วยนะครับ
แล้วเราก็จะพาไปดูนะ ว่าแบบเนี้ย
เอ้ยอันนี้เรายังไม่ได้เข้าเลยอันนี้คืออะไร
จริงด้วย
อ๋อมันคือประตูของไอ้ตรงปลานั่นปะ
เฮ้ยมันไม่จบมันนี่หว่า แล้วเราจะให้คนอื่นดูกันนะครับว่า
ไอ้นี่
คนทำเกมเนี่ยเขาทำตัวละครมาเยอะมากเลย
นี่คือระดับ common นะครับ
คอมมอนมันมีเยอะมากเลยเว้ย
common มีน้อยแล้วมันก็จะมีระดับ mythic ด้วยนะครับ mythic แล้วก็ยากๆ
ไปตรงนี้ไปด่านซานเซสอง
ด่านหายากนะครับผมอันนี้ด่านขั้นระดับโหดแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีอีกแล้วนะครับ
ไม่มีแล้ว
เราไปกันเถอะเพื่อน
ก็มีแค่นี้เนาะแต่ว่าระดับคอมมอนดูสิ
เอ้ย common เยอะมากแล้วก็มีระดับยากระดับโคตรโหดอะไรพวกนี้ แต่ไอ้ดาวหางตรงเนี้ยโคตรโหด เราต้องไปไหนไม่รู้อะ ลืมละ เหมือนที่พี่แป้งเคยทำนะ
เราเคยเล่นอยู่ตั้งแต่เด็กๆพี่แป้งตั้งแต่อายุ9 ขวบ 10 ขวบ ประมาณ2-3 ขวบนี่แหละครับแต่อย่างนี้พี่แป้งเคยเล่นแบบนี้
จริงเหรอ
ก็แน่นอนพี่แป้งเคยเล่นตอนแบบประมาณนั้น
เออเราไปหาตรงโลกคอนดี้กันไหมเฮ้ยไอตรงนี้เราไม่เคยไปนี่น่ะ เราไม่เคยไปกันเลย
แต่ว่า
เราลองเข้าไปดูดีกว่า
ทำไม ถึงไม่เป็นโลกทะเลทรายกับโลกปกติเพราะว่าเราเคยไปแล้ว
โอ้
เราก็จะ โลกทะเลทรายกับโลกปกติก็จะมีของประมาณนี้นะ ก็จะมีพวก แต่ว่าปลากระบองเพชรปะการังอะไรพวกนี้แหละเออ แล้วก็มีตัวนี้คือมันตลกมาก
<laughs>
ปะการะลายไม่รู้ว่าทำไม ปกติก็จะมีของ common เยอะหน่อย ของ common ก็จะเยอะหน่อยนะ
ปานกลางไม่มีนะครับ ปานกลางมีอยู่หนึ่ง
เป็นค้อน
ก็คือคอน
แล้วก็ม
ปานกลางพีวกนี้ทาง
เป็น แล้วก็ทราย
แล้วก็มีทราย แต่ผมไม่ได้เอาทรายอันนั้นมานะ
แล้วก็มีกังฟู
แล้วก็มีกังฟูท่อระบายน้ำ
แล้วมีอันนึงอันสุดท้ายเป็นของที่ยากสุด
นี่ครับ อันนี้นะครับที่ผมบอกว่ามันหายาก
แต่ว่าอันที่ยากที่สุดอะเนาะ เราเคยได้อยู่ก็คือไอตัวนกตัวนี้
ใช่แต่ผมไม่ได้ เพราะผมออบบี้
ไป
ป้าเราไป ที่นี่มันก็สวยอยู่ครับเราไปทางนี้ก่อน เฮ้ยแล้วถ้าเราโดนชน
ออฟฟิศได้นะ
แล้วถ้าเราเดินชนมันจะ เอ๊ะข้างบนไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ไปเราไปกันต่อ
โอ้ถ้าเกิดว่าเราวันหนึ่งหรือว่าแบบว่าอาจจะลงคลิปเยอะๆอาจจะเพราะว่า เรา
ปุ๊บตรงนี้แปลกๆ เฮ้ย ข้างในมีปากกาครับทุกคน ปากกาหิน
ปากกาอุ้ยปากกาที่เต้า
ระดับปานกลางครับขอโทษกับไอ้ตรงมืดๆด้วยนะครับ
ฉันออกไม่ได้
มันน่าจะมีแค่นี้นะครับ
รอก่อนสิฉันออกไม่ได้ โอ้ my god น่ากลัวมากเลย
เพื่อน ฉันจะล่อแก้เพื่อน
ฉันออกไม่ได้เราไปที่จุดเกิดเลยนะใช่ไหม เราฉันไปจุดเกิดเลย
ฉันมาแล้ว แกอยู่ไหน
ฉันอยู่นี่
อ๋อโอเคไปกัน
มันจะพูดภาษาแปลกๆหน่อยนิดนึงเลยเนี่ยภาษาปกติเถอะ
เจ็บคอ
เจ็บคอจริง โอเคแล้วเราจะไปไหนกันต่อไปโลกมานี่มานี่
ไปโลกแคนดี้บอ
เราไปโลกกันดีกัน
ไปโลกแคนดี้พอซับเบิล
ฉันอยากรู้ว่าคืออะไรตรงนี้
ก็ใช่นะเพื่อน
ลง
อ่ะ และ
ไม่น่า คิดว่ามันจะเดินได้
สำหรับคลิปนี้ก็จะมียาวน้อยกว่าคลิปสนามรบที่แข็งแกร่งครับแต่อาจจะเหมือนกันหน่อยนะเพราะว่า ผู้อัดคลิปคือผมนี่แหละ ไม่รู้ว่ามันกี่นาทีแล้วอันนี้ตอนนี้น่าจะ5 นาทีครับ แต่ไม่รู้ว่าคลิปไซตามะมันกี่นาที
เฮ้ย เจออะไรวะเนี่ย
ผมมาเจอนักเดินทางอีกแล้วครับ
แป๊บนึงนะรอก่อนรอก่อน ฉันยังไม่ได้ไปด้วยรอฉันก่อนนะเพื่อน
ผมอยากจะบอกว่านักเดินทางมันมีทุกที่ครับ
ตัวเดิมกันไหมอ่ะ ซ้ำกันไหมอ่ะ
ตัวซ้ำกันเลยครับ อะไรอ่ะทำไมมันมีซอก
เฮ้ยนั่นนี่ดีกว่าออบบี้
โอ้ my god สวัสดีครับพี่
ได้ไงอ่ะ อ้า
เครื่องหมายสี โอ้ย โอ้โห เอ้ยตกแมปอีกแล้วตกแมปเพราะช็อกโกแลต
เฮ้ย จะสวยนี้ว่ะ snowman ว่ะ
snowman อยู่ตรงไหนครับเพื่อน
snowman อยู่แถวแถวนี้แหละที่มันจะเห็น
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ อุ้ยบันไดข้างบนขึ้นไปได้ด้วย
เฮ้ยเราลองขึ้นไปเข้าไปในบ้าน
ฉันไม่เห็นชั้นสอง
รอเข้าไปก่อน รอฉันมาก่อนเพื่อน
ระวังนะมันจะมีอันหนึ่งที่ฉัน จมช็อกโกแลตลงไปอ่ะ ไม่ตายอ่ะไม่ได้มันตาย
อ๋อ
ชั้นสองด้วย
ชั้นที่สองมันน่าแปลก
มาตรงนี้สิ
เอ๊ะ มันน่าจะมีอะไรอยู่ในเตาเผานี้ใช่ไหม
ผม พรมเหรอเอาพรมเคยได้แล้วไหม
อ๋อ ไม่มี
โอ้เธอไปเห็นบ้าน
ใช่ใช่เออขอโทษนะครับถ้ามันโดนที่
ใจหมดเลย ปากกานี่หว่าโหตกใจหมดเลยคิดว่าตัวอะไร
ปากกาแมงมุม
ไม่เนียนเลยนะ
ไม่ใช่ปากกาแมงมุม
นี่มันห้องน้ำ ห้องน้ำ
เอ้ย อะไรอะครับทำไม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เครื่องหมายสีบานเย็น เอ้ยมันเหมือนหนังเรื่องอะไรสักอย่างนะ สีบานเย็นผู้ใหญ่สีบานเย็น เออ
เฮ้ย
เออเกือบตกเออ
ทำไมมันมี ต้นไม้
ต้นไม้ไม่น่ามีนะ
เราไป
เฮ้ยเฮ้ยไปเล่นออบบี้กัน ตามมาตามมา เริ่มมาก็เขาก็จะให้เราออบบี้เลย
ยากอยู่ ยากมากเลย
โอ้กับตายครับ
ตอนเด็กๆเราเคยเล่นด้วยกันใช่ไหม
คืออะไรนะครับเนี่ย
ตอนเด็กๆเราเคยเล่นด้วยกันแล้วแบบว่ามันเล่นยากมากเล่นยากสุดๆอ่ะ
เออ เราว่าเราไม่เล่นกันดีกว่าเราไป
ไม่ฉันรู้ละ
หาอาชีพเบสกันนะครับ
มันนี่ก่อนฉันรู้
เราบอกช็อกโกแลตด้วยนะครับช็อกโกแลตมันจะตก
มาเป็นตากล้อง มาเป็นตากล้องให้ฉันก่อน
อันนี้คือที่ไหนก็ไม่รู้ครับเราลองไปอีกที่หนึ่ง
เดี๋ยวเราเข้ามาเล่าบี้ที่หลังเพราะมันยากมากตอนนี้
โอ้ my god ข้างหลังเธอน่ะ
มันได้
ถ้าเราเดินเข้าไปในเตียง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไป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  เห็นตรงนี้มันมีรูป
ไม่รู้จริงๆมันต้องหา
แล้วก็ปุ่มสีแดงๆ
เราต้องไปหาคุกกี้แน่นอน
ต้องไปหาคุกกี้เปล่า
เพราะว่าคำใบ้มันบอกขนาดนี้แล้วเราจะไม่รู้ได้ไง
นายอยู่ไหนเนี่ย
ฉันก็เลยไปหาคุกกี้ อ๋อ เออ
เจอของมันไปแล้ว เจอฉันไหมอ่ะ
ไหนอะ
ข้างบ้าน
ไปไหนอะ
มันมีลูกด้วย
อ๋อ ไหนอะ ขอโทษกับเสียงขี้มูกนะครับเพราะว่าผม เจ้าของคนอัดคลิปเขาไม่สบายนะครับ ก็คือผมนั่นเอง
สบายยังหนาวหนาวหรืออะไร หนาวเลยนะ
เอ๊บ เอ๊บ
ด่านนี้เราเคยผ่านแล้ว
เอ๊บเอ๊บ วันนี้ผมจะผ่านนะครับ เอ๊ะทำไมเราสามารถขึ้นบ้านได้
ไม่ เจ้าก็นายมาเกิน
เราไปกัน
เอ้าโอ้ my god โอ้โอ้กระแทก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย
แบบ เออเดียว
โอ้ย
ฉันจะกวางเรนเดียวว่ะ
เฮ้ยไอตรงนั้นคือตรงไหนอะไอตรงนั้นคืออะไร
ตัวแล้วก็อยู่
ไปนะครับ เราขอ skip เลยนะครับเพราะว่ามันอาจจะยากมากเราข้าม skip มาแล้วนะครับเหมือนเราเจออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็มี นี่นะครับ คืออะไรครับเนี่ยเฮ้ยเหมือนเราจะรู้ทางออกแล้ว เฮ้ยข้างในนี้มันต้องมีแน่นอน เอ๊ะ มันจะเข้าไปได้ยังไง
ตอนนี้เราเคยหา ตอนนี้เราจำได้เราเคยหาไปแล้ว
แต่มันจะไปหาได้ยังไง
ตอนนี้เราก็จะปิดคลิปแล้วนะ ปิดคลิปเลยไหม
เราปิดคลิปเลย
ก็จะเกิด
เราจบคลิปแล้วนะครับบ๊ายบาย